เหตุที่อาจารย์ปรีดีถูกไล่ออกไปเนี่ยเพราะพวกฝ่ายขวาก็หาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นี่ทีนี้ก็ กลับมา เจ้าคุณพหลเรียกกลับมา ตั้งคณะกรรมการตัดสินนะครับว่าไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ แล้วก็มากลับมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยท่านเอง พระองค์เดชก็อ้างว่านี่เห็นไหมเอาคอมมิวนิสต์มาแกในหลวงแต่ในหลวงก็เห็นด้วยเห็นดีเห็นงามนะครับเพราะในหลวงท่านคิดสมัยเจ้าคุณมโนแล้วจะยึดอำนาจคืนไม่สำเร็จเพราะเรื่องนี้ท่านหญิงพูนพิศมัยเขียนชัดเจนเลยไปขอเงินในหลวง 300,000 หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ยกทัพมาในหลวงท่านบอกท่านไม่รู้ไม่ชี้ท่านตั้งตัวเป็นกลางที่จริงท่านไม่ตั้งตัวเป็นกลางท่านช่วยพระองค์เดชนะครับ ในสงครามก็เป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับเป็นคนที่กล้าหาญจะได้ตายไปซะพูดตรงไปตรงมาแล้วน่าเสียดายแต่ว่าไม่มีบทบาทอะไรมากมายนะครับแต่เป็นวีรบุรุษที่ไปตายในการปราบกบฏเท่านั้นเอง
ตุลาคมหลวงอำนวยสงครามนะฮะหลวงอำนวยสงครามเนี่ยเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทหนึ่งในเพื่อนสนิทของ จอมพลป.พิบูลสงครามเลยเนื่องจากว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นยุวทหารเป็นยุวนายร้อยด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้จักกับหลวงพิบูลสงครามหรือว่ารู้จักกับจอมพลป.เนี่ยตั้งแต่อายุ10กว่าขวบแล้ว ตอนนั้นก็จะมีที่ว่าคุ้นเคยกันดีอยู่4ท่านนะฮะในกลุ่มผู้ก่อการที่ยังอายุ10กว่าขวบก็คือมีจอมพลป.พิบูลสงครามหลวงอดุลหลวงอำนวยสงครามก็อีกท่านหนึ่งก็คือประยูร ภมรมนตรีที่ได้รู้จักกันมาก่อนแล้วทั้งหมด4ท่านในวัย10กว่าขวบตอนนั้นเนี่ยก่อนที่ว่าจอมพลป.จะได้ไปเรียนที่ฝรั่งเศสทำให้เนี่ยหลวงอำนวยสงครามเนี่ยก็ได้รับการทาบทามเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อการ 2475 แต่ปรากฏว่าหลวงอำนวยสงครามเนี่ยท่านอายุสั้นท่านต้องมาเสียสละชีวิตในสงครามกลางเมืองครั้งแรกเลยของประเทศไทยนะหลัง 2475 นะครับก็คือเมื่อครั้งกบฏบวรเดชซึ่งก็ได้สละชีวิตพิทักษ์รัฐธรรมนูญเมื่อเดือนตุลาคม 2476 จนเป็นที่มาของภาพนี้นะฮะ
คุณต้องเข้าใจนะครับพระองค์เจ้าบวรเดชเนี่ยท่านเป็นนักเรียนอังกฤษรุ่นแรก พ่อท่านเป็นราชทูตพี่ท่านเนี่ย เคยเป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมเมื่อกรมราชบุรีลาออกแล้วก็ไปเป็นราชทูตที่ฝรั่งเศสฝรั่งเศสเนี่ยน้องพระองค์เจ้าจรูญศักดิ์ท่านเก่งมากครับเคยเป็นเสนาบดีกระทรวงกลาโหม นะครับเคยเป็นอุปราชที่เชียงใหม่มีความเก่งกล้าสามารถมากแล้วท่านเห็นเลยว่าท่านเนี่ยสามารถปกครองได้คนอื่น แม้สมัยรัชกาลที่6ท่านคิดยึดอำนาจในรัชกาลที่6นะครับไปชวนทูลกระหม่อมบริพัตรให้ยึดอำนาจด้วยกันแล้วก็ไม่สำเร็จแล้วเนี่ยรัชกาลที่7นี่เห็นว่าแย่ท่านก็ปรึกษาร่วมกับพญาพหลเลยนะครับยึดอำนาจแล้วเมื่อยึดอำนาจได้ท่านก็นึกท่านจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นคิดว่าจะได้เป็นอัครมหาเสนาบดีนะครับแต่เจ้าคุณพหลท่านเป็นคนซื่อ ท่านก็เสนอนะครับที่ประชุมคณะราษฎรให้พระองค์เดชทุกคนสั่นหน้าบอกไม่ได้ แล้วเพิ่งหนีเจ้ามาเอาเจ้าอีกไม่ไหวแล้ว แต่เจ้าองค์นี้เฮี้ยวเจ้าองค์นี้เผด็จการไม่ฟัง ท่านก็ไม่ได้ท่านก็โกรธท่านไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วยิ่งเห็นว่าอาจารย์ปรีดีเป็นคอมมิวนิสต์ด้วยเหตุนี้ที่อาจารย์ปรีดีถูกไล่ออกไปเนี่ยเพราะพวกฝ่ายขวาก็หาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นี่ทีนี้ก็กลับมา แต่คุณพหลเรียกกลับมา ตั้งคณะกรรมการตัดสินนะครับว่าไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ แล้วก็มากลับมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยท่านเอง พระองค์เดชก็อ้างว่านี่เห็นไหมเอาคอมมิวนิสต์มาแกในหลวงแต่ในหลวงก็เห็นด้วยเห็นดีเห็นงามนะครับเพราะในหลวงท่านคิดสมัยเจ้าคุณมโนแล้วจะยึดอำนาจคืนไม่สำเร็จเพราะเรื่องนี้ท่านหญิงพูนพิศมัยเขียนชัดเจนเลยไปขอเงินในหลวง 300,000 หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ยกทัพมาในหลวงท่านบอกท่านไม่รู้ไม่ชี้ท่านตั้งตัวเป็นกลางที่จริงท่านไม่ตั้งตัวเป็นกลางท่านช่วยพระองค์เดชนะครับเพราะฉะนั้นยกทัพมันก็แพ้ที่น่าเสียดายแพ้พญาศรีสิทธิ์เป็นทัพหน้าก็เลยแพ้ศรีสิทธิ์ถูกฆ่าตายแต่ท่านบินหนีไปเลยครับ บินหนีไปไส้งอน เพราะท่านนักเรียนฝรั่งเศสเก่าไปอาศัยฝรั่งเศสอยู่หลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว จอมพลป.พยายามจะดีกับคณะราษฎรนะครับ อาศัยทูตอเมริกันเป็นสื่อ ให้พระองค์เดชกลับมาเมืองไทย และถ้ากลับมาเมืองไทยไม่เท่าไหร่ตอนนั้นท่านชน70 กว่าแล้วนะ ท่านยังบอกเลยครับเพราะผมรู้จักดีบิลเกตนี่เนี่ย เขาศึกษาเรื่องไทยเยอะแล้วก็ชอบทูตอเมริกันพระองค์บวรเดชบอกนี่ให้มันเป็นนักทูตมาที่หัวหิน แล้วมาเดินกันแล้วมาวางแผน ล้มรัฐบาลจอมพลป.กัน ทูตอเมริกันบอกตกลงกันเรียบร้อยแล้วนี่กลับมาคราวนี้จะไม่เล่นการเมืองแต่ท่านทนไม่ได้หรอกท่านเห็นว่าท่านสามารถกับเพื่อนก็เลย ไม่สำเร็จ ท่านเป็นคนปรารถนาดีเป็นคนเก่งแต่เก่งแบบทหารนะครับเป็นที่น่าเสียดาย
หลวงอำนวยสงครามเนี่ยจะมีภาพค่อนข้างน้อยนิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าท่านมีอายุค่อนข้างสั้น แต่ภาพที่เป็นสัญลักษณ์นะครับที่ผมนำมาใช้ก็คือภาพเมื่อครั้งกบฏบวรเดชตอนที่ว่าท่านส่องทางไกลผมจึงคัดเลือกรูปนี้เนี่ยลงไว้ในเดือนตุลาคมนะฮะซึ่งเป็นเดือนที่ท่านสิ้นชีวิตด้วย ภาพประกอบต่างๆเนี่ยก็จะมีอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ ซึ่งเปิดเมื่อเดือนตุลาคมปี 2479 แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปครอบครัวชาวนานะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นประติมากรรมที่อยู่ในอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ เป็นรูปเกี่ยวกับแสดงถึงความสำคัญของสามัญชนของชาวนาที่มีต่อรัฐไทย แล้วก็จะมีรูปเมรุนะครับก็คือเมรุของ วีรชนผู้เสียสละชีวิตเพื่อพิทักษ์รัฐธรรมนูญเมื่อครั้งกบฏบวรเดชเมื่อกุมภาพันธ์พ.ศ. 2476 นะครับก็คือปฏิทินเก่าปฏิทินใหม่คือ 2477 ตอนนั้นก็คือเป็นครั้งแรกนะฮะที่สามัญชนนะครับได้รับการฌาปนกิจบนสนามหลวงคือ 17 ท่าน แล้วก็ต่อมาเนี่ยอัฐิของท่านก็ถูกนำบรรจุไว้ในอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ อันนี้ก็คือเป็นภาพประกอบ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญสละชีพเพื่อชาติ และที่สำคัญก็คือเหรียญปราบกบฏนะที่ทุกคนจะรู้จักกันดี ก็จะมีรูปพระสยามเทวาธิราช รูปแบบที่ไม่เคยพบนะครับก็คืออยู่ในท่าที่กำลังต่อสู้ อันนี้เป็นเหรียญปราบกบฏบวรเดชเมื่อปี 2476 ซึ่งองค์ประกอบภาพทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องราวของกบฏบวรเดชที่เกิดกลางเดือนตุลาคมนะครับปีพ.ศ.
2476 คณะราษฎรเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในการที่จะพิทักษ์รัฐธรรมนูญไว้ แล้วก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะฮะของการสถาปนาอำนาจทางทหารของหลวงพิบูลสงครามนะซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆของคณะราษฎร อย่างที่บอกนะฮะก็คือ ช่วงนั้นเนี่ยฌาปนกิจนะฮะมีงานฌาปนกิจกลางเดือนกุมภาพันธ์ปฏิทินใหม่ 2477 เนี่ยนะครับตอนนั้นมีพิมพ์อนุสรณ์งานศพเท่าที่ผมพบเนี่ยมีอยู่ประมาณ 10 กว่าเล่ม โดยเล่มเนี่ยเป็นเล่มหลักที่สำคัญเลยนะครับซึ่งจะมีเป็นเล่มที่บรรจุแถลงการของฝ่ายรัฐบาลที่มี ต่อเหตุการณ์ครั้งนั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานฌาปนกิจของสามัญชนครั้งสำคัญ ครั้งแรกหลัง 2475 ก็คืองานฌาปนกิจของวีรชนผู้สละชีพเพื่อพิทักษ์รัฐธรรมนูญในครั้งกบฏบวรเดชเมื่อกุมภาพันธ์ 2477 ในปฏิทินเนี่ยเราจะระบุวันที่ 14 ตุลาคมเนี่ยเป็นวันที่สำคัญด้วยกบฏบวรเดชเนี่ยคือมีขอบเขตเวลาเนี่ยค่อนข้างยาวพอสมควรประมาณอาทิตย์เศษนะฮะเริ่มมีเค้าลางเนี่ยประมาณวันที่ 10 กว่าๆแล้วนะฮะแต่ทางรัฐในช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีพิธีวางพวงมาลัยในการระลึกถึงวีรชนทั้ง 17 ท่านเนี่ยทุกวันที่ 14 ตุลาคม เพราะฉะนั้นจึงเลือกวันที่ 14 ตุลาคมเนี่ยเป็นวันที่ระบุในวันไว้ ซึ่งก็บังเอิญก็ตรงกับวันที่ 14 ตุลาคมปี 2516 นะครับ อันนี้ก็ เป็นที่ทราบกันไว้